เอามาแล้ว มาแล้วมาแล้ว อ้าวฟาว ฟาวเอาใหม่เอาใหม่ยังไม่จับเวลา
วิ่งออกไปก่อนกันหรือเปล่าปากตกหมด
เอาใหม่เอาใหม่
เขาให้แก้ตัวแหมใครจะเป็นอย่างนั้น แต่ไม่มีเรื่องนะบอกตก
อันนี้
ฟาวนิดเดียว
ปล่อยทีละ30คนนะครับ นี่ อันนี้เดินไปรับคนต่อไป ใครสอบไม่ผ่านก็จะยึดบัตรครับรอบแรกตกไปแล้วคนหนึ่ง แดดยังไม่ร้อนอะไรปล่อยแล้วครับ ปล่อยแล้วครับ
โอ้ยนำเว้ยเอ้ยที่สองใครนำ
ขี่มาแล้วเว้ยเสื้อแดงที่สองเว้ย
หมดไอ้คนแรกอะชัวร์
ไอ้เสื้อแดงคนที่สองหลานผมครับ
เนี่ยมันดูนาฬิกา
มาแล้วครับ ไอ้เสื้อแดงคนที่สองหลานผมเองครับ
ไม่ไหวหรอกไอ้คิมมันวิ่ง 1,000 เมตรชิว
มาแล้วครับ
นำหน้า
มันจะเอาที่หนึ่งอยู่แล้ว
เฮ้ยที่หนึ่งนักวิ่งนะ
เขาแค่ผ่านนะไอ้หนู
ที่หนึ่งนักวิ่งนะ
ไม่มีคะแนนด้วย
มาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย
มาเลยเว้ยมาเลยเว้ย
มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมันที่หนึ่งที่สองอยู่ เดี๋ยวตะโกนเชียร์มันหน่อย
เนี่ย นำหน้านี่
ไอ้โจตะโกนดิ
พี่คิมพี่คิ
เฮ้ย
ม
เข้มเข้ม
มึง
เฮ้ยที่สองไม่ได้นะที่สองไม่ได้นะ
ไอ้เข้ม มึงไม่ต้องไปเลี้ยงวัวเลี้ยงควายแล้ว มาเป็นตำรวจเนี่ย
ไปเร็วกว่าเพื่อน
เออ
ดูคนที่หนึ่งนักวิ่งดูดิ
อ่า
กล้ามเป็นมัดๆเลยอ่ะ
เฮ้ยแต่มันก็แผ่วบ้างแหละ
นัก
ไม่เดี๋ยวมัน
ส่งนักวิ่ง
เดี๋ยวรอดูเนี่ย200 เมตรสุดท้ายอะ
คิมแม่งตามตูดนั่นแหละ
สู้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 
26มองไกลๆไม่ต้องมองกันหน้ามองไกลๆ ห้ามมองด้านหน้ามองไกลๆนู่น ไปเดิมพันกันดีกว่าว่ามันจะเอาที่หนึ่งไหม
เนี่ยมันวิ่ง
ไอ้สองคนเนี่ย ไอ้กางเกงขาวนี่หลานผมเองครับ ไอ้ที่หนึ่งมันจะยอมไหมคอยดู
เขาไม่ได้เอากิโลเขาเอารอบ
เอารอบไม่เอากิโล
เอาแค่ผ่านไงแต่ว่ามัน เดี๋ยวคอยดูเข้าเส้นชัยมันจะนอนโชว์
มันจะนอนโชว์ กิ้งโชว์เลย
ไว้ที่หนึ่งนักวิ่งนี่ว่าส่งนักวิ่งเลยเนี่ย
เริ่มตกแล้ว
รอบสองแล้วรอบสองแล้ว
ดูเขามีนาฬิกาดูเขาเลยรู้ว่า
น้องฟิล์มน้องฟิล์ม
อาเข้มอาเข้ม ยกมือหน่อยอาเข้มยกมือหน่อย
เร็วกว่านี้ดิเว้ย
ที่สองได้ไงวะ
สองก็ยังดีกว่า
โอ้ยคนแรกดูดิ เท้ามันสับ
ไม่หยุดเลยอ่ะ
โอ้สับตลอดเลย
ไม่ตกเลย ไม่ตกเลยไป
รอเชียร์กลุ่มหลังนี้ดีกว่า
ไม่ใช่ไม่ใช่
กลุ่มนี้ไม่มีตกแน่นอน
รอบนี้มันจบแล้วไม่ใช่เหรอ
กลุ่มนี้ไม่มีตก
มันรอบครึ่งหรือว่าสองรอบ
สเต็ปนี้ไม่มีตก
สองรอบเนี่ย
อย่ามีเบอร์26น่าจะไม่ตก
รอบเข้าแล้วเนี่ย
ส่งดี เบอร์8อย่าเดินลูกมองไกลๆมองไกลๆมองไกลๆลูกสับเท้าไปเรื่อยๆ เบอร์8
อย่าหยุด มันได้
เข้าแล้วเนี่ยคนที่หนึ่งโอ้โหยิ่ง
เรื่อยๆ
speed ใหญ่เลยเนี่ยคนที่หนึ่งดูดิ
เหลือจัดอ่ะไม่ให้คิวมัน speed ทางตรงให้เอาเวลาหน่อยนิดนึง
เอา
speed ใหญ่เลยอ่ะนักวิ่งแน่นอน
อืม
มองไกลๆมองไกลๆสับเท้าไปเรื่อยๆลูก มองไกลๆยกเท้าสูงๆ โอ้นี่
speed มาก
เดี๋ยวคอยดูมัน speed แล้ว
นั่นจบแล้วเนาะ
เดี๋ยวมันจะนอนโชว์คอยดูมันจะนอนโชว์ มันมาแล้วมันมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวมันจะนอนคอยดูมันจะนอน แล้วมันจะยกมือแล้วมันจะนอนเดี๋ยวมันจะนอนคอยดูมันจะนอนเว้ยไม่นอนเว้ย ไม่นอนเว้ยไม่นอนเว้ย
มา
มาสอบ ทหารเรือมันนอนโชว์เลย
ได้ที่สองวิ่งได้อันดับที่สอง
เฮ้ยรุ่นนี้ผ่านหมดรุ่นนี้ผ่านหมด ไม่หมดไม่หมดเว้ย
อันนี้เบอร์เสื้อแดงด้านหลังเนี่ยน่าจะ
รุ่นนี้ผ่านหมด60คนตกคนเดียวอะ รุ่นนี้ตกผ่านหมดแน่นอน ถ้าไม่เดินนะ กลับบ้านเลยกลับบ้านเลยป่ะ ผ่านแล้วกลับบ้านเลยป่ะ
นั่นนก
ผ่านหมดผ่านหมดรุ่นนี้
ร่วง
เฮ้ยโจลูกเนาะ
ผ่านมาผ่าน
มันร่วงมาจาก
ไม่มีร่วงไม่มีร่วง เฮ้ยมัน speed เว้ย เสื้อแดงมัน speed ด้วยเว้ย โอ้ผ่านรุ่นนี้ผ่านหมดผ่านหมด เสื้อแดง speed เฉยรุ่นนี้ผ่านหมด
มันร่วง
เวลานี้ผ่านหมด
คนใช้ยาอะไรเปล่าวะดูมัน
โอ้
มันร่วงมาจากข้างบน
ไม่ผ่านหมดผ่านหมด
แล้วจะน็อกเขาอ่ะ
ผ่าน
น็อกพี่ได้
น่าสงสารน่ะ
ผ่านหมดทุกคนเลยเว้ย โอ้สุดยอด ผ่านหมด
รอบแรกมันน่าตกที่หนึ่ง
ผ่านพอดีเลยอ่ะ
เอาขึ้นต้นไม้ดี
เอาขึ้นต้นไม้อะไรดังมันอยู่นู่น
โอ้ โอ้ อย่างนี้